กีฬาพาไปค่ะ พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับลูกเรือการบินไทยนะคะ เขาพลิกวิกฤตของตัวเองด้วยการผันไปสอนกีฬาเทควันโดให้กับเด็กๆที่จังหวัดเชียงใหม่ ติดตามจากคุณจำลองล้นรอดค่ะ
จากการระบาดของโควิด -19 และการล้มละลายของการบินไทยได้ส่งผลกระทบต่อพนักงานการบินไทยทั้งหมด โดยหนึ่งในนั้นนั่นก็คือคุณพสุ ณ เชียงใหม่ ลูกเรือการบินไทยที่ทำงานด้านบริการลูกค้าบนเครื่องบินมานานกว่า 20 ปีเต็ม
เรียบร้อยดีครับ
หลังจากที่ไม่มีไฟล์บินทำให้คุณพสุต้องมองหาอะไรทำใหม่ๆ หลังจากที่ว่างเว้นจากงานประจำ โดยเขาได้ตัดสินใจเลือกเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ มาช่วยกิจการของครอบครัวที่เปิดยิมสอนกีฬาเทควันโด
มันก็ถือว่าเป็นโอกาสอันนึงนะครับ ในเมื่อเราประสบภาวะวิกฤตใช่ไหมครับ เราก็ต้องพยายามมองหาโอกาสที่จะ ทำอย่างอื่นไปด้วยในระหว่างนั้นนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ได้กลับบ้านมาดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ได้มาสานต่อนะครับเทควันโดที่ตัวเองเนี่ยได้วางรากฐานเอาไว้เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ
จากการที่ต้องสวมใส่สูทดูแลผู้โดยสารบนไฟล์บินต่างๆของการบินไทย แล้วมาเปลี่ยนใส่ชุดเทควันโดถ่ายทอดท่าเตะให้กับเด็กๆ คุณพสุ ณ เชียงใหม่บอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สร้างความสุขใจให้กับตัวเอง เพราะทั้งการเป็นลูกเรือบนเครื่องบินกับการสอนเด็กๆนั้น เป็นงานบริการเหมือนกัน โดยการได้กลับมาสอนกีฬาเทควันโดนั้นทำให้เขาได้พบกับบรรยากาศเก่าๆ โดยนึกถึงตอนสมัยที่ตัวเองเป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เหมือนกับสู่บ้านหลังเก่านะครับนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับเด็กๆ คือด้วยความที่เราห่างการสอนไปนานใช่ไหมครับ เด็กๆเขาจะมี nature ที่เป็นเด็กๆนะครับก็จะมีความน่ารักตรงส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องปรับหลักสูตรการสอนเนี่ยเพื่อให้เข้ากับเด็กๆให้ได้นะครับ
สำหรับการปรับเปลี่ยนบทบาทของพสุ ณ เชียงใหม่มาเป็นครูสอนเทควันโด แม้ว่าใช้เวลาเพียงไม่นาน แต่บรรดาเด็กๆ ที่มาเรียนเทควันโดกับเขาต่างก็ชื่นชอบความเป็นกันเอง และวิธีการสอนของลูกเรือการบินไทยคนนี้ ในขณะที่ผู้ปกครองก็ยอมรับว่าครูสอนกีฬาเทควันโดคนนี้มีความเอาใจใส่เด็กที่ดี อีกทั้งยังมีอัธยาศัยที่ดีกับบรรดาผู้ปกครองอีกด้วย
ใจดีค่ะ ถ้าไม่ได้ก็ดุหน่อยแต่สอนค่ะ หนูได้ท่ามา
ท่าอะไรบ้างอาจารย์ให้ดูดิ
ถ้ายากๆอย่างเช่น turnaround
อ่า
แล้วก็ spinning
อ่า
แล้วก็มี back มี spinning round back kick
แล้วอาจารย์บ้าบอกว่าไงบ้างอาจารย์บอกว่าไงบ้างครับ
ให้เราตั้งใจ ถ้าเราตั้งใจเราก็ได้ เขาบอกให้เราฝึกซ้อมที่บ้านบ่อยๆ แล้วเราก็จะได้มาเอง
เข้มทางด้านเตะครับ
อ่าฮะสอนอะไรกับเราบ้างครับ
สอนภูมิเส้นสอนนักกีฬาครับ
ครับแล้วอาจารย์บ้าบอกคีนว่าไงบ้างครับ
บอกว่าอย่าท้อถอยต่อเหตุการณ์ทั้งปวง
เพราะว่า
ว่าถ้าว่าท้อถอยจะทำไม่ได้ครับ
ครับ
ก็บอกว่าบอกทุกวันนะครับว่าอยากจะมาอีกมาอีกทุกวันเลยครับเพราะว่าคุณครูเข้าใจดีแล้วก็ แกได้ออกกำลังกายเนาะทำให้สุขภาพแกแข็งแรงขึ้นนะครับปกติแกเป็นหอบนะครับแกจะเป็นหอบแกจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าต่อมอะไรสักอย่างในจมูกเนี่ยมันโตแล้วตอนนี้คือก็อ้วนด้วยตอนนี้ก็น้ำหนักลงครับน้ำหนักลงดีมากเลย
สำหรับลูกเรือการบินไทยที่ชื่อพสุ ณ เชียงใหม่คนนี้ แม้ว่าจะมีงานบริการเป็นหลัก แต่ลึกๆในจิตใจของเขา กีฬาเทควันโด คือกีฬาที่สามารถสร้างระเบียบ สร้างวินัย สร้างคนให้เติบโต เป็นบุคลากรที่ดีของสังคมไทยได้ โดยปัจจุบันในวงการเทควันโดเมืองไทย ลูกเรือการบินไทยคนนี้ครับเขามีตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารของสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย โดยเขามีส่วนร่วมผลักดันให้กีฬาเทควันโดก้าวขึ้นมาเป็นกีฬาความหวังเหรียญทองในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมในปีหน้า นี่คือลูกเรือการบินไทย หัวใจเทควันโดพสุ ณ เชียงใหม่ จำรักร้นรอด Thai PBS รายงาน
ส่งท้ายด้วย Action Today นะคะไปดูจังหวะการเล่นผิดพลาดของพอล